สวัสดีครับโอ้โหวันนี้นะครับนางฟ้าเข้าบ้านอีกหนึ่งคันนะครับ PP Auto Car จัดให้นะครับผมมือเดียวป้ายแดงครับ Isuzu Tfr 4ประตูของเรานะครับเครื่องมังกรทองฝาทองครับรถสวยๆเลยนะครับแต่ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดตะไคร้เราด้วยนะครับ
กดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
แล้วกดตะไคร้ไม่ใช่เหรอ
ใช่จะได้ไม่กดตะไคร้ไม่ได้พี่
ถ้ากดตะไคร้แล้วฝนจะตก
แฮ่
โอเคฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องเราไปด้วยนะครับก็ชื่อช่อง PP Auto Car 2 Channel ในช่อง YouTube ของเรานั่นเองครับผมอ่ะก่อนจะมืดไปมากกว่านี้นะครับมาดูกันฮะ คันนี้สวยมากๆนะครับ Isuzu Tfr 4ประตูของเรานะครับสายครอบครัวบ้านๆต้องห้ามพลาดเลยนะฮะมาพร้อมกับล้อแม็กเนี่ยครับ Enkai สวยๆเลยนะครับ4ประตูสีสันไม่ต้องพูดถึงสวย 100%กันทีเดียว มึงวิ่งอะไรกันเนี่ย ทำไมไม่อยู่ข้างหลังเร็วๆหน่อยนี่ครับ สีนี่คือริ้วรอยถ้าไม่มีเลยนะฮะ 400% นะครับหารอยให้เจอก่อนดีกว่านะครับ สีสวยมากๆนะครับ เงาแวบๆสะอาดสะอ้านนะครับดูภายในก่อนอาจจะมืดแล้วมีแหลกหลังคาให้ด้วยนะครับเอาไว้
ตั้งแคมป์ตั้งอะไรได้เลย
ตั้งแคมป์ขนของได้สบายๆเลยนะฮะเอาเปิดประตูหน่อยเอาดูภายในนิดนึง โอ้โห รถสวยมากนะฮะอาจจะเสียงดังนิดนึงนะฮะมีแก๊งแฟนฉันมาด้วย
โอ้เย
แผงประตูสะอาดมากๆนะครับเบาะนะครับหุ้มมาใหม่นะครับที่วางแก้วนะครับเบาะหลังอะไรนะครับเอ็กเปิดฝาท้ายได้เลย เนี่ยครับด้านข้างสวยมากๆนะครับเรือนมงเรือนไม้สะอาดมาก คันนี้วิ่งมาแค่ 55,000 โลฮะ จอดหรือใช้ดีกว่านะครับสตาร์ทเครื่องหน่อย
ทีเด็ดตรงไม้เลยพี่พี
โอ้โหเสียงดีมาก
ไม้ 50,000โลนะ
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวฟังไม่ทันตกใจเดี๋ยวแป๊บนึงขออีกที
ติดชึ่งไหม
สตาร์ทหน่อย นิ้วนี่ยังไม่ทันหมุนกลับเลยครับติดตะชึ่งเลยนะครับโอ้โหตายแล้ว เสียงเพราะมากๆนะครับเครื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะดีสุดๆนะครับแผงประตูเนี่ยไฟประตูทุกบานเนี่ยยังใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับสะอาดมากๆสะอาดสุดๆแผงคอนโซลนะครับช่องแอร์นะครับทุกอย่างเนี่ยเบาะมุมเบาะนงเบาะหนังเนี่ยสะอาดมากๆนะครับ อาจจะมืดไปสักนิดนึงนะแต่เห็นนะครับยังเห็นอยู่ เนี่ยครับ โอ้โหสวยสะอาดแบบ
นี่ถ้าวันไหนทะเลาะกับเมียก็
นอนในรถได้เลย
หมอนผ้าห่มสองใบ
สบายฮะโอ้โหรถสวยจริงๆนะครับ
ข้างหลังพร้อมนอนเลย
รถสวยมากๆนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแล้วก็ระบบไฟใช้งานได้หมดนะฮะเนี่ยครับ นะครับเก็บของก็ได้นะครับนั่งไปธุระต่างจังหวัดก็ได้นะครับนี่ครับมีคอนโซลวางแก้วกันสบายหรือถ้าไม่ชอบ
เหมาะกับแคมปิ้งจริงๆอ่ะ
ก็สามารถถอดออกได้นะคอนโซลนะอ่ะมาดูห้องเครื่องกันหน่อย เสียงเพราะจริงอ่ะคันนี้ โอ้โหเสียงฝากระโปรง
ตั้ง
แป้งแป้งกองแกงกองแกงโอ้โห
เอ้าใครทำอะไรตกอ่ะ
เนี่ยครับ ห้องเครื่องสวยมากๆนะครับ ตัวเลขนะครับคานนะครับยังอยู่นะครับ นี่ฮะแผ่นเพจ ยังอยู่ครบเลยนะฮะ แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับ เครื่องสวยมากๆ
สีทองอลามเลยนะ
โอ้โห สวยจริงๆ มือเดียวป้ายแดง คันนี้ไม่มีอะไรมากครับ Isuzu Tfr มือเดียวป้ายแดงไมล์ 50,000 โลของเรานะครับ มาพร้อมกับล้อ Enkai สวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีแร็คหลังคาในแคมปิ้งได้เลย เสียงเครื่องเพราะมากนะครับ รถเดิมสุดๆ คันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เอาไปแค่ 115,000 บาทพอครับ รับไปเลยโหสวยมากน้องเอ็กซ์
ครับผม ไฟหน้าสนามทราย
รถบ้านเดิมๆ4ประตู สวยอ่ะ โอ้โห
หล่อมาก
แสนต้นบอกเลย 115,000 บาทถูกมากๆ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเราเนาะมีรถอะไรดีเข้ามาเรานำเสนอทุกคันครับผม
เยี่ยมมาก แล้วกดตะไคร้อะไรไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ไม่เอาไม่เอากดตะไคร้เราแค่สั่นกระดิ่งพอกดกระดิ่งไว้ติดตามเราพอ
ขอบคุณมากๆครับพี่เพียโต้จัดให้
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ